ในหัวข้อถัดไปนะคะเราจะมาพูดถึงในเรื่องการจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานหลัก ซึ่งในเรื่องนี้นะคะเราต้องย้อนกลับไปนิดนึงว่านีนโบนั้นเนี่ยเขาได้บอกว่าภายในอะตอมนั้นอิเล็กตรอนอยู่กันเป็นชั้นๆค่ะ โดยในแต่ละชั้นนั้นจะมีการบรรจุอิเล็กตรอนได้ไม่เท่ากัน โดยในชั้นที่ 1 จะได้เพียงแค่ 2 อิเล็กตรอน ชั้นต่อไปจะได้ 8 อิเล็กตรอนค่ะ อ้าวครูนาถขารู้ได้ยังไง เรารู้ได้จากการที่เราใช้สูตร2คูณ1กำลัง2ได้ 2 ค่ะ นี่คือชั้นที่ 1 แทนด้วยเลข 1 ต่อไปค่ะ2คูณด้วย2กำลัง2นี่คือชั้นที่ 2 ค่ะ ได้ 8 และแน่นอนค่ะ ชั้นต่อไป 18 และชั้นต่อไป 32 เราใช้สูตรเดียวกันค่ะ นั่นก็คือ 2n กำลัง2นี่คือชั้นที่บรรจุอิเล็กตรอนได้มากที่สุด มากที่สุดเท่านี้ค่ะ ห้ามเกิน โอเคไหม เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าเกิดครูต้องการอยากจะจัดเรียงอิเล็กตรอนของโซเดียม 11 ครูบอกก่อนนะว่าอิเล็กตรอนตัวนี้ 11 อยากจะให้มันไปอยู่แต่ละชั้น 11 ตัวนี้อยู่แต่ละชั้นอยู่ยังไง ชั้นแรกมันได้มากที่สุดคือ 2 ชั้นต่อไปได้มากที่สุดคือ 8 และชั้นต่อไปก็คือเลข 1 นั่นเอง ครูนัทขาไม่ลองเป็น 2 9 ล่ะคะ 9 10 11 บวกกันก็ได้จำนวนอิเล็กตรอนเท่ากับ 11 เหมือนกัน สิ่งที่มันเป็นข้อที่เราห้ามพลาด นั่นก็คือตัวเลขตัวสุดท้ายนี้ มันจะเป็นตัวเลขที่ใช้ในการบอกหมู่ และแน่นอนว่าในตารางธาตุเราไม่แสดงหมู่ 9 หมู่ 9 ไม่มีนะคะ ไม่มีหมู่ 9 ดังนั้นนะคะ การจัดเรียงอิเล็กตรอนแม็กซิมัมที่สุดคือห้ามเกิน 9 มันต้องเป็นได้แค่ 8 นะคะ มันเป็นได้แค่ 8 นะ เดี๋ยวขอขยับนิดนึง โอเค หลังจากนั้นค่ะ เราจะดูระดับพลังงานว่า 2 8 และ 1 นั้นเนี่ย มันอยู่ในระดับพลังงานที่เท่าไหร่ ดูได้จากจำนวนเลยค่ะ 1 2 3 จำนวน 3 ตัวเลข แสดงว่ามันอยู่ในชั้นที่ 1 2 ตัว ชั้นที่ 2 8 ตัว และชั้นที่ 3 เนี่ย 1 ตัว และแน่นอนค่ะ มันอยู่ในคาบที่ 3 ตามที่เราจัดเรียงเลย ไปต่อกันที่อินเดียมค่ะ ถ้าตัวนี้นะคะ เป็นชื่อหนึ่งของประเทศอินเดีย มีที่มาที่ไปนะคะ ประเทศอินเดียเป็นประเทศที่ค้นพบนะคะ ประเทศที่แบบเรียกได้ว่ากินอาหารเมื่อไหร่ต้องมีการคั่วเล่ การคั่วเล่เนี่ยนักเรียนอยากจะรู้ใช่ไหมคะ ลองไปดูใน TikTok เป็นอาหารที่แบบอนามัยสุดยอด พาสเจอร์ไลซ์จากแบคทีเรียและหมู่ฟังก์ชันของวัคซีนไหล เราไม่พูดกันแล้วนะกลับไปดีกว่า กลับไปเรื่องของอินเดียม 31 ค่ะ อินเดียม 31 ตัวนี้นะคะ เราจะจัดเรียงเป็น 2 ค่ะ ขั้นแรก และไปที่ 8 ต่อนะคะ จากนั้นเป็น 18 ค่ะ 28 บวกอีกเท่าไหร่ถึงจะได้ 31 บวกกับอีก 3 แน่นอนค่ะว่าเราจะต้องจัดไปทีละชั้นนะคะ ขึ้นไปทีละ step step และ step ค่ะนะ และแน่นอนว่าตัวเลขตัวสุดท้ายนี้จะเป็นตัวเลขที่ใช้ในการบอกหมู่ค่ะ ตัวเลขตัวสุดท้ายนี้จะเป็นตัวเลขที่ใช้ในการบอกหมู่ เขาเรียกกันว่า valence อิเล็กตรอน จากนั้นเราอยากจะรู้จำนวนคาบนับ 1 2 3 4 ค่ะ มีทั้งหมด 4 ตัวก็คาบที่ 4 ไปต่อที่ข้อถัดไปออกซิเจน 16 ค่ะ 2 8 แล้วก็ 6 ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ตัวเลขตัวสุดท้ายลงท้ายด้วยเลข 6 ใส่เลข 6 คือเลขหมู่ มีตัวเลขทั้งหมดอยู่ 3 ตัวแสดงว่าอยู่ในหมู่ที่ 3 นั่นเอง ง่ายไม่ง่าย ง่ายไม่ง่าย เพราะฉะนั้นนะคะ นี่คือการจัดเรียงอิเล็กตรอนของธาตุที่ไม่มีประจุค่ะ แล้วถ้าเกิดมีประจุล่ะคะทำยังไง ก็เหมือนเดิมค่ะ เราเพียงแค่จัดเรียงอะไรคะ อิเล็กตรอน หาจำนวนอิเล็กตรอนก่อน หาจำนวนอิเล็กตรอนก่อนนะคะ ว่าอิเล็กตรอนนั้นเนี่ยมีเท่าไหร่ ดังนั้นอิเล็กตรอน 31 ลบด้วย 3 ค่ะ 31 ลบด้วย 3 ได้ออกมาเป็น 28 นะคะ ได้ออกมาเป็น 28 เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะคะ <coughs> โอเค ถูกแล้วนะคะ การจัดเรียงอิเล็กตรอนค่ะ คำว่าบวก 1 แสดงว่าเราเนี่ยจะตัดตัวเลขออกไป 1 ตัวค่ะ ตัดตัวเลขออกไป 1 ตัว ทิ้งอิเล็กตรอนออกไป 1 ตัว นะ ต่อไปค่ะ ถ้าบวก 3 เราก็จัดเรียงเหมือนเดิมค่ะ 2 8 18 แล้วก็ 3 บวก 3 แสดงว่าตัดตัวเลขอิเล็กตรอนออกไป 3 ตัวนะคะ ตัดออกไป 3 ตัวค่ะ ไปต่อค่ะ ถ้าเกิดเจอลบ2 ลบ2 ตัวนี้หมายถึงการรับอิเล็กตรอนเข้ามา 2 ตัวนะคะ 2 8 6 ก็จะกลายเป็น 2 8 8 นะ ดังนั้นค่ะ การที่มันมีประจุบวกหรือประจุลบเนี่ย เราต้อง concept เลยค่ะ concept แรกนะคะ คือถ้าเกิดประจุนั้นเป็น นี่ค่ะ ถ้าเกิดธาตุนั้นแสดงประจุบวก เราจะต้องลดอิเล็กตรอนในเวเลนซ์อิเล็กตรอนค่ะ และถ้าเกิดประจุนั้นเป็นลบค่ะ เราจะต้องทำการเพิ่มอิเล็กตรอน ในเวเลนซ์อิเล็กตรอนนะคะตัวสุดท้าย ดังนั้นนะคะเราจะหาหมู่กับคาบได้อย่างไร หมู่กับคาบไม่ได้สนใจประจุค่ะหมู่กับคาบเราจะทำตอนที่ธาตุมันเสถียรยังคงเป็นหมู่1คาบ3หมู่3คาบ4และ6คาบ3เหมือนเดิม อย่าลืมนะคะหมู่กับคาบของธาตุเราจะหาจากตอนที่มันไม่มีประจุค่ะ ไม่มีประจุนะคะจะเป็นตัวบอกหมู่กับคาบการที่มันมีประจุนี้เนี่ยนะมันเป็นเพียงแค่การแสดงให้เห็นว่าเรากำลังจะจัดเรียงอิเล็กตรอนที่มันมากกว่าเดิมหรือน้อยกว่าเดิมนี่ก็คือวิธีการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบเบสิกทั่วๆไป แต่สิ่งสำคัญนะคะนั่นก็คือเวลาที่เราจัดเรียงอิเล็กตรอนสิ่งสำคัญคือเราต้องการอยากจะรู้แค่หมู่กับคาบจริงไม่จริง อยากจะรู้แค่หมู่กับคาบจริงไม่จริง อยากจะรู้แค่2อย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปเจอในเลขอะตอมเยอะๆเน้นนะคะเลขอะตอมเยอะๆหลัก31ขึ้นไปนะคะ31อัพเราจะใช้วิธีลัดวิธีนี้ในการหาว่าธาตุนั้นอยู่ในหมู่ไหนคาบไหน ด้วยวิธีที่ง่ายที่สุดเราจะใช้2ขั้นตอนเท่านั้น1ค่ะเราจะจำเลขอะตอมของหมู่1ในพูดพร้อมกันค่ะจำเลขอะตอมของหมู่1นะซึ่งก็มีอยู่แค่4ตัวจากการที่เราใบ้หวยทุกวันที่16ครูเชื่อว่า4ตัวนี้ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่เป็นปัญหา37 55 87และ119ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ37 55 87 119เลขตัวนี้จะเป็นเลขที่อยู่กับเราในเรื่องการจัดเรียงอิเล็กตรอนจากนี้จนนิรันดร์ ไปต่อในข้อที่2ค่ะเราจะเอาเลขอะตอมของหมู่1ตั้งลบด้วยเลขที่เราอยากรู้ค่ะเอามาลบกันนะคะอยากจะรู้จากนั้นเราจะได้ x ออกมา ผลลัพธ์ที่ได้นี้ยังไม่ใช่หมู่ นะตัวที่เป็นหมู่ค่ะคือตัวเลขที่เอาบวกกับ x แล้วเนี่ยมันจะได้9ตัวที่เป็นหมู่คือ y ค่ะตัวที่เป็นหมู่นี้ก็คือ y ครูนาขามันดูซับซ้อนจังเลยไอตอนข้อที่2เนี่ยนะเอาละค่ะครูจะให้เราเห็นชัดมากกว่าเดิมโดยการทำโจทย์ให้ดู อันดับแรกเราไปเจอการจัดเรียงอิเล็กตรอนของ84อยากจะรู้ว่า84นี้อยู่หมู่ไหนเราแค่ไปเลือกเลขที่มากกว่ามัน1ขั้นค่ะ เลขไหนดีคะ37 55 87 119แน่นอนค่ะมองตาเดียวเราก็รู้ว่าต้องเลือก87แล้วจากนั้นเอาไปลบค่ะ87ลบด้วย4ค่ะลบด้วย4เหลือ3 3ตัวนี้ยังไม่ใช่หมู่หมู่ของมันจะต้องบวกกับ3และได้9คำตอบคือเลข อะไรบวก3แล้วได้9อะไรบวก3แล้วได้9คำตอบคือเลข6นั่นเอง แน่นอนว่า84ตัวนี้อยู่หมู่ที่6ไปต่อค่ะเรายังไม่จบอยู่แค่นี้35ค่ะเราเอา37ไปลบ37ลบ35ผลลัพธ์ได้2 2บวกเท่าไหร่ได้9บวกกับ7นั่นเอง ไปต่อกันอีกค่ะเวลาเราเจอ49เราจะเอาอะไรมาลบดีเอา55มาลบได้ไหมอ้าวครูนัทค่ะ55มาลบ49เกิดอะไรขึ้นได้6ค่ะได้6นะคะ6บวกอีกเท่าไหร่ถึงจะกลายเป็น9 6บวกอีกเท่าไหร่ถึงจะกลายเป็น9นะคะ9ลบ6ได้3นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะเราต้องมีสติในการเลือกที่จะเอามาลบเราจะเลือกเลขที่มากกว่ามันนะคะ1ขั้นแต่ห้ามติดลบนะคะห้ามติดลบค่ะ ไปต่อที่113เราเอา119มาลบ119มาลบค่ะ6ได้6นะคะดังนั้นบวกกับอีก3ค่ะบวกกับอีก3มันถึงจะกลายเป็น9จาก concept นี้เนี่ยเข้าใจเรื่องหมู่ไหมคะ พอจะได้ concept ไหมเอ่ยว่าวิธีการในการหาหมู่ของธาตุเนี่ย มันทำยังไง ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดเป็นวิธีทั่วไป84โอ้โหกว่าจะได้หมู่2 88 32อ้าว60แล้วอีกเท่าไหร่อีก20กว่าๆอ้าว20อีกเท่าไหร่ถ้าเราต้องการเพียงแค่หมู่ของเลขอะตอมเยอะๆใช้วิธีนี้เถอะ รับรองว่าคุ้มค่ากับการจำตัวเลขเพียงแค่4ตัวแล้วเราจะได้รู้ว่า วิธีการสั้น ง่ายและเอาไปใช้ได้เป็นยังไง ไปต่อค่ะครูนาถขาอยากจะรู้คาบอยากจะรู้คาบก็ใช้หลักการง่ายๆค่ะในเมื่อเราจำ4ตัวนี้แล้วเราก็จำอีกสักนิดหนึ่งว่านี่คือคาบที่8 7 6และ5นี่คือคาบที่8 7 6และ5ค่ะ ไล่ขึ้นไป ดังนั้นค่ะวิธีการเรามาต่อกันนิดหนึ่งว่าถ้าเกิดเราอยากจะรู้คาบของ84ว่ามันอยู่ในคาบไหน เราไปดูก่อน87นี้มันคือคาบที่เท่าไหร่ คาบที่7 84ตัวนี้มันต้องอยู่ในคาบที่6ทำไมล่ะคะครูนัทคะ ในตารางธาตุ เลขน้อยๆมันจะอยู่ด้านบนค่ะเลขมากๆจะอยู่ด้านล่างคาบก็เช่นเดียวกันนะคะเรากลับไปดูในตารางธาตุกันหน่อยไหนๆก็เปิดแล้วนี่ค่ะ87ของเรานะคะอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นถัดไปคือ86ต่อไปคือ87ค่ะ และแน่นอนค่ะ86คือด้านนี้ค่ะ86คือด้านนี้เพราะฉะนั้นนะคะอันนี้คือคาบที่6 84อันนี้โจทย์ต้องการ84อ่ะขึ้นไป 85 84 นี่คือเลขอะตอมนะเพราะฉะนั้นค่ะสิ่งที่เราได้นั่นก็คือเลขคาบมันจะต้องเป็นเลขที่น้อยกว่าหมู่1นะ37ค่ะคือคาบที่5เพราะฉะนั้น35น้อยกว่าหรือมากกว่าหมู่1คะ น้อยกว่าก็กลายเป็นคาบที่น้อยกว่า55ค่ะคือคาบที่6ดังนั้นค่ะ49มากกว่าหรือน้อยกว่ามันคะ น้อยกว่าน้อยกว่าก็ต้องกลายเป็นคาบที่5 119คือคาบที่8 113มากกว่าหรือน้อยกว่า113น้อยกว่ามันก็กลายเป็นคาบที่7นั่นเองง่ายไม่ง่าย ง่ายไม่ง่ายเห็นไหมว่าเรื่องการจัดเรียงอิเล็กตรอนนั้นนะคะเราสามารถที่จะใช้วิธีเหล่านี้เนี่ยในการหาหมู่และคาบได้เลย ครูนัทขาที่โรงเรียนเขาสอนจัดเรียงอิเล็กตรอนด้วยค่ะขอจัดเรียงอิเล็กตรอนด้วยได้ไหมได้ค่ะถ้าเกิดเราจะจัดเรียงอิเล็กตรอนเอาจำนวนคาบมาก่อน นะอยากจะรู้ว่ามัน288อะไรเอาเลขคาบมาก่อนค่ะเอาคาบมาก่อน คาบที่6แสดงว่ามันมี6ตัว นะ mark ไว้แค่6ตัว เวเลนซ์อิเล็กตรอนของมันคือเลข6ใส่เลข6ได้เลยจากนั้นไปเลยค่ะ2 88อันนี้คือ84เพราะฉะนั้นเราใส่ไปที่32ก่อนทั้งหมดนี้บวกกันได้60และแน่นอนค่ะไปต่ออีกเท่าไหร่ถึงจะกลายเป็น80กว่าก็ต้องเป็น18เราเอามาบวกกันทีหลังเนี่ยยังไงก็เร็วกว่าง่ายกว่า นะไปต่อค่ะคาบที่4ค่ะ คาบที่4แสดงว่ามีตัวเลขอยู่ถึงแค่ n ที่4คาบที่4 n ที่4หมู่ที่7ใส่เลข7ตัวนี้ก็288มาเลยค่ะแล้วค่อยเอามาบวกกัน2บวก8บวก18ได้28บวกกับ7ได้35ง่ายไม่ง่าย ง่ายนะ49ค่ะคาบที่5ได้ถึงแค่คาบที่5นี่ค่ะ ตัวเลขตัวสุดท้ายได้เลข3ไปต่อ288แล้วตามด้วยเท่าไหร่49ค่ะ49อันนี้28บวกอีกประมาณ18ค่ะ บวกอีกประมาณ18แล้วลองมาบวกกันดูนะคะว่ามันใช่หรือเปล่า แต่รับรองว่าเป๊ะแน่ๆไปต่อสุดท้ายค่ะคาบที่7เอาไป คาบที่7ไปไปไปนะคะ แล้วแน่นอนค่ะว่าตัวเลขตัวสุดท้ายเวเลนซ์อิเล็กตรอนก็คือหมู่ ได้เลข3ค่ะ ตัวข้างหน้าก็ไปยาวเลยค่ะ2 8 18 32ขึ้นให้หมดก่อน จากนั้นไป18แล้วก็83ได้ไหม เราลองมานับดูตรงนี้คือ 60 60 บวกด้วย 18 บวกด้วย 3 ได้เท่าไหร่ 60 บวก 18 นะคะ บวก 18 บวก 8 แล้วบวก 3 ได้ 89 ไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนใหม่นะคะ เปลี่ยนใหม่ค่ะ มันยังไม่ถึงนะคะ ยังไม่ถึงตัวเลขที่ต้องการ เอา 32 อีกรอบ เวลาเราซ้ำเราต้องซ้ำให้มีหน้าตาเหมือนกันนะคะ เราจะต้องซ้ำเห็นไหม 18 คือใกล้ตัวเลขไหนก็ซ้ำตัวนั้น ใกล้ 18 ก็ซ้ำ 18 ก่อน อย่าใช้แบบ 18 แล้ว 8 แล้วค่อย 18 อีกไม่ได้ มันต้องซ้ำเลขเดิมก่อน แล้วค่อยไปขึ้นเลขใหม่นะ 18 เสร็จแล้วก็จะกลายเป็น 18 แล้วก็ 3 อ่ะ เอาใหม่ค่ะ 60 บวกด้วย 32 บวกด้วย 18 และบวกด้วย 3 อ่ะ พอดีเป๊ะ 113 นะคะ นี่ค่ะ 2 ก้อนนี้บวกกัน ดังนั้นนะคะ มันจะง่ายขึ้น มันจะเร็วขึ้นในเรื่องการจัดเรียงอิเล็กตรอน แต่ก็ยังไม่หมดอีกเลยค่ะ เวลาเราพูดถึงเรื่องการจัดเรียงอิเล็กตรอน คลิปนี้ยาวนิดนึงนะ เพราะว่าจะได้จบเรื่องการจัดเรียงอิเล็กตรอนทั้ง2แบบ แบบที่เรากำลังทำอยู่ข้างบนนี้เรียกว่าการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบธาตุทั่วไป แบบที่เรียกว่ามันจะลงท้ายด้วย 1-8 เท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราจะจัดเรียงธาตุที่มันมีความ transition หน่อย ในเรื่องของการจัดเรียงอิเล็กตรอนของธาตุ transition จำนิดหนึ่งนะคะว่ามันจะลงท้ายด้วยเลข 1 กับ 1 กับ 1 กับ 2 เท่านั้น ซึ่งในคาบแรกค่ะ ตัวเลข 24 กับ 29 จะลงท้ายด้วยเลข 1 สิ่งที่ครูอยากจะให้เราทำและจำไปเลยนั่นก็คือ เวลาพูดถึงการจัดเรียงอิเล็กตรอนของธาตุ transition จำให้ครูหน่อยค่ะว่า ตัวเลขในแถวแรกนี้เนี่ย มันเริ่มตั้งแต่ 21 จนถึง 30 นะคะ เพื่อที่เราจะได้แยกแยะมันออกว่านี่คือ transition และมันจัดเรียงไม่เหมือนชาวบ้านด้วย มันจะจัดเรียงยังไงนะคะ มันจะจัดเรียงโดยการดูคาบก่อน นี่คาบที่ 1 คาบที่ 2 คาบที่ 3 และคาบที่ 4 แสดงว่า 21 นะคะ transition ตัวแรก 21 นี้นะคะ มันคือคาบที่ 4 1 2 3 4 ค่ะ บอกแล้วนะคะว่า transition นั้นจะลงท้ายด้วย 1 กับ 2 เท่านั้น 21 ตัวนี้ตอบครูให้ดังๆว่ามันคือเลข 24 กับ 29 ไหม 21 มันใช่ 24 กับ 29 หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะลงท้ายด้วยเลข 2 เพราะเมื่อไหร่มันเป็น 24 กับ 29 จะลงท้ายด้วยเลข 1 ไปต่อค่ะ 2 8 ไว้ก่อน จากนั้นเวลาเราจัดเรียงอิเล็กตรอนของ transition ตัวเลขก่อนสุดท้ายจะเอาไว้ใส่ตอนสุดท้าย เอ้ย อีกรอบหนึ่ง ตัวเลขก่อนสุดท้ายจะไว้ใส่ตอนสุดท้าย นะก็คือตัวก้อนดำๆนั่นแหละ เราต้องบวกกันก่อนว่าอันนี้ได้10บวกอีก2เพราะฉะนั้นมันอยากได้21ก็ต้องเป็นเลข9นี่ก็คือวิธีการจัดเรียงอิเล็กตรอนของ transition ไปต่อกันอีกค่ะอย่าได้หยุดนะคะไปต่อกันเอาเป็น24แล้วกัน ครูนัทค่ะคำว่าลงท้ายด้วย1หมายถึงว่าตัวสุดท้ายเป็นเลข1นะคะใช่ไหมคะใช่ค่ะ ลงท้ายด้วย1คือตัวสุดท้ายเป็นเลข1จากนั้นทำเหมือนเดิมค่ะ2 8แล้วก็ตามด้วยก้อนดำๆก้อนดำๆนี้จะเป็นเลขอะไรก็ได้ค่ะขอเพียงแค่บวกกันแล้วได้24เหมือนกับตัวเลขอะตอมข้างล่าง ได้ไม่ได้คะ get ไม่ get คะ get นะไปต่อค่ะถ้าเกิดว่าเจอ25บ้าง เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ21จนถึง30มันคือคาบที่4จำนะคะมันคือคาบที่4 25ไม่ใช่24กับ29ดังนั้นลงท้ายด้วยเลข2 2 8และ13 2ค่ะและนี่ค่ะก็คือเรื่องของการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบ transition โอ้ยคุณนัทจบแค่นี้ก็จะง่ายเกินมันยังไม่จบค่ะลองทำดูหน่อยไหม21ตัวนี้ค่ะเราก็จัดเรียงเป็น2 8 9 2ครูนัททำไมจำได้ ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆนะคะครูจำตั้งแต่ข้างบนนั่นแหละนะนี่ไงทำบ่อยนะคะก็จำได้21ตัวแรกมันจะเป็น92 30ค่ะไม่ใช่24กับ29อยู่ในคาบที่4 2 8ไปก่อนลงท้ายด้วยเลข2 30ตัวนี้ไม่ใช่24กับ29ลงท้ายด้วยเลข2อีกเท่าไหร่ถึงจะกลายเป็น30คะ บวกอีกเท่าไหร่เอ่ยถึงจะกลายเป็น30คำตอบก็คือ เยี่ยมมากค่ะคำตอบคือ18นั่นเองแล้วมาต่อที่โครเมียมล่ะคะโครเมียมตัวนี้อยู่ในคาบที่4ค่ะ และแน่นอนนะคะว่า24กับ29ลงท้ายด้วยเลข1 2 8และ13 1ครูนัทค่ะคราวนี้หมู่1กับหมู่2หมดเลยล่ะคะใจเย็นๆค่ะหมู่เนี่ยนะคะเราจะดูแบบนี้ค่ะ อันนี้คาบ4หมดเลยนะ วิธีการดูหมู่ฟังดีๆนะคะ เราจะดูหมู่อย่างนี้นะว่าการดูหมู่ของ transition ตัวแรกนี้คือหมู่ 3B ค่ะ B นะคะเป็นธาตุกลุ่ม B ต่อไปค่ะ 4B มันไม่ได้เริ่มจาก1นะสิแล้วก็5 6 7น่าสนใจตรงที่หมู่8มันมี3ตัวค่ะหมู่8นี้มันมี3ตัวแล้วไปต่อที่หมู่1และหมู่2ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือวิธีการดูหมู่ โอ้ยครูนาทอย่างนี้หนูก็ต้องไปไล่นะสิ 21 ใช่ไหม 21 อ๋อพอดีอยู่อันแรกอ่ะ 3B ค่ะโอเคนะคะเราก็ตอบ 3B ได้ อ้าว 30 ล่ะคะโอ้ยต้องไปไล่เสียเวลาค่ะ เราใช้วิธีนี้ ถ้าเกิดอยากจะรู้หมู่ของ transition นะคะ อยากจะรู้หมู่นะคะ ของคาบแรก transition คาบแรก transition เรียนกับครูนาเนี่ยเทคนิคเยอะนะคะแต่มันได้ใช้ค่ะ นะแต่มันได้ใช้ อยากจะรู้หมู่นะคะหมู่หายนะคะคาบแรกของ transition เราจะเอาเลข 18 ไปลบค่ะเลข 18 ไปลบเลยนะ 21 ค่ะลบด้วย 18 ผลลัพธ์ไม่ต้องบวกกันได้ 9 นะคะลบกันแล้วได้หมู่เลย ลบกันแล้วได้หมู่เลยค่ะ 21 ลบด้วย 18 ออกมาได้ 3 นี่คือ 3B ไปที่ 30 ค่ะลบด้วย 18 อ้าวครูนาขามันเป็นอะไรเนี่ยนะ มันเป็น 12 นะคะ 12B ไม่ได้ค่ะเราจะเอาแค่เลข 2B มานะคะเราจะเอาเพียงแค่เลข 2 มานะคะไปต่อค่ะเอาเป็น 27 ค่ะลบด้วย 18 27 ลบด้วย 18 นะคะก็จะได้ออกมาเป็น 9 ถ้าได้ออกมาเป็น 9 นะคะไม่ใช่หมู่ 9B แต่เป็นหมู่ 8B ค่ะ นะ หมู่ 9 หมู่ 10 นะคะนะจะเป็นหมู่ 8B เหมือนเดิมค่ะเอาเป็น 28 ละกันลบด้วย 18 มันจะออกมาเป็น 10B เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะอย่างนี้เดี๋ยวเอาผลลัพธ์ออกมาก่อนผลลัพธ์คือ 9 และ 10 เวลาได้ 9 กับ 10 นะคะมันจะกลายเป็น 8B แล้วก็ 8B ค่ะนะแต่ถ้าเกิดออกมาแล้วมันกลายเป็น 11 นะคะผลลัพธ์ออกมาเป็น 11 เราจะตัดเลขข้างหน้าออกนะคะมันจะกลายเป็น 1B ค่ะ 1B นะอันนี้ก็คือสำหรับตัวหลังๆนะสำหรับหมู่ 8 เป็นต้นไปนะคะมันจะมีเลขผลลัพธ์ออกมาเนี่ยไม่ใช่หมู่ที่ตรงเป๊ะ 8B เนี่ยตรงเป๊ะนะคะตัวแรกแต่ตัวต่อไปมันจะกลายเป็น 9 10 11 12 นะคะมันจะกลายเป็น 9 10 11 12 11 หมู่ 1B 12 หมู่ 2B หมู่ 9 หมู่ 10 คือหมู่ 8B ทันไม่ทัน ทันไม่ทัน ทันนะเพราะฉะนั้นค่ะตรงนี้เอาอะไรลบคะ30 ลบด้วย 18 ได้ 2B ค่ะต่อไปค่ะ24 ลบด้วย 18 ค่ะ24 ลบด้วย 18 ได้เท่าไหร่ได้ออกมาเป็น 6B ค่ะ นะเพราะฉะนั้นมันก็มีข้อยกเว้นบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะดังนั้นค่ะแบบฝึกหัดนี้1นาทีเช่นเดิมจ้ะ3ข้อนะคะเริ่มเลย เอาละค่ะ เรียบร้อยนะคะ ในข้อที่ 1 ในข้อที่ 1 นี้ค่ะเขาบอกว่าจำนวนอิเล็กตรอนมากที่สุดที่รับได้ รับไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นรับได้หมายถึงเราต้องไปดูก่อนว่า n ที่ 5 นี้หมายถึง2คูณ5กำลัง2ค่ะ ดังนั้นคำตอบคือ 50 นะ 50 ก็คืออิเล็กตรอนมากที่สุดที่ในอะตอมนี้สามารถรับได้ในชั้นที่ 5 ดังนั้นอ้าวก็ตอบได้แค่ข้อเดียวคือข้อที่ 4 แต่ถ้าเกิดเราตอบไม่ได้เราสามารถใช้เทคนิคเราได้ เอา 55 ลบด้วย 49 ผลลัพธ์ได้ 3 ผลลัพธ์ได้ 6 ค่ะ 6 บวกเท่าไหร่เป็น 9 บวกกับ 3 ได้ 9 ดังนั้นหมู่ 3 ค่ะ มีอยู่ 2 ช้อย ไปต่ออีกค่ะ หมู่ 3 ตัวนี้เนี่ยนะคะ เราอ้อเหมือนกันนะคะ เราเลยไม่สามารถที่จะไปหาได้ว่าเราจะเลือกข้อ 3 หรือข้อ 4 ดี ดังนั้นต้องจำสูตรแล้วค่ะ ว่าจำนวนอิเล็กตรอนที่แม็กซิมัมที่สุดคือ2คูณ n กำลัง2นั่นเองนะ ไปต่อในข้อที่ 4 ค่ะ ในข้อที่ 4 เขาบอกว่าจำนวนนิวตรอนเท่ากับโปรตอน จงหาว่าการจัดเรียงอิเล็กตรอนของ x คือเท่าไหร่ ไปดูเลขมวลค่ะ เลขมวลคือ 40 เพราะฉะนั้นคำว่าเลขมวล 40 หมายถึงอะไรคะ โปรตอนบวกด้วยนิวตรอน และแน่นอนนะคะ มันก็จะแยกออกมาเป็น 20 กับ 20 เพราะมันบอกว่าเท่ากัน เพราะฉะนั้น x ตัวนี้คือ 20 และ 40 ธาตุไม่แสดงประจุแสดงว่าอิเล็กตรอนก็คือ 2882 นั่นเอง คำตอบคือข้อที่ 3 ค่ะ ง่ายไม่ง่ายนะ รู้สึกว่าอาจารย์พาทำแล้วมันง่ายเหลือเกิน ก็บอกก่อนนะคะว่าเหล่านี้เนี่ยนะคะ ครูก็ทำมาบ่อย ไปต่อในข้อที่ 3 ถ้าชนิด1นะคะ มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับคลอรีนอะตอม อยู่ในสตรอนเซียม ถ้าธาตุนี้อยู่ในรูปไอออนเสถียรจะมีนิวตรอนเท่ากับ 74 สัญลักษณ์ธาตุนี้คืออะไร ประเด็นค่ะ มันจะเป็นไอออนหรือจะเป็นธาตุที่ไม่แสดงไอออน จำนวนนิวตรอนไม่เคยเปลี่ยนค่ะ มันได้จากบนลบล่าง บนลบล่าง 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 ดังนั้นบนลบล่างตัวไหนที่ลบกันแล้วได้ 74 ก็ตอบเลยนะคะ อันนี้ได้5 73 ค่ะ ตรงนี้ได้ 73 นะคะ 127 ลบด้วย 53 ค่ะ ครูทำจากข้างล่างมาก่อน 74 นะคะ คำตอบคือข้อ 3 นั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะโชว์เบสิกมากกว่านี้ เรียกว่าโชว์เบนะ โชว์เบมากกว่านี้นะคะ เราก็ลองทำกันต่อค่ะ ธาตุนี้นะคะ มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนอยู่ หมู่เดียวกับคลอรีน เพราะฉะนั้นเนี่ยคลอรีนคืออะไร คลอรีนคือหมู่ 7 ค่ะ คลอรีนคือหมู่ 7 ดังนั้นนะคะ ตัวสุดท้ายคือเลข 7 อะไรอยู่หมู่ 7 บ้าง 54 53 53 54 เอาอะไรมาลบคะ 55 55 ลบ 54 ผลลัพธ์ได้ 1 บวกอีก 8 โอ้โห หมู่ 8 ไม่ได้แล้วนะคะ ไปต่อค่ะ 55 ลบด้วย 53 นะคะ อยากจะรู้ว่ามันอยู่หมู่ 7 หรือเปล่า นะ เพราะฉะนั้นค่ะ ตรงนี้บวกกับ 2 นะคะ หมู่ 7 ค่ะ ดังนั้นก็เลือกช้อยได้ก็คือไม่ 2 ก็ 3 นะ ไปต่อค่ะ อยู่คาบเดียวกับสตรอนเซียม ดังนั้นเราก็เลยจะต้องหาค่ะว่าไอสตรอนเซียมนี้เนี่ยมันอยู่คาบที่เท่าไหร่ ตอนนี้เราจะต้องจำตารางธาตุให้ได้แล้วนะคะว่าสตรอนเซียมตัวนี้เนี่ยมันอยู่หมู่อะไร ถ้าเกิดหมู่ 1 นะลิเธียม ไล่ นา กา รู สี ฟ้าค่ะ ไม่ใช่ละไม่มีสตรอนเซียม หมู่ 2 ค่ะ เบ เมกา ซอล บา ลาค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสตรอนเซียมอยู่ที่นี่ ที่ครูท่องเมื่อกี้นะเป็นเทคนิคของการท่องตารางธาตุนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าขึ้นม.4 มานะคะยังไงยังไงเนี่ยเรื่องธาตุได้เรียน 3 เรื่องติดๆหนาขนาดนี้ ยังไงก็ต้องท่องตารางธาตุเอาไว้ใช้กันหน่อยนะคะ เพื่อเป็นอาวุธลับ อันนี้คือคาบที่ 2 3 4 5 ค่ะ คาบที่ 5 1 2 3 4 5 หมู่ที่ 7 2 8 18 18 7 53 นั่นเองนะคะ ย้ำไปอีกเลยค่ะว่ามันคือไอโอดีนที่มีเลขอะตอมเท่ากับ 53 นะ เพราะฉะนั้นค่ะ อันนี้คือขยี้ให้แหลก ให้เข้าใจให้ลึกซึ้งไปเลยนะคะว่าถ้าเจอโจทย์ประเภทนี้เรามีวิธีการวิเคราะห์ยังไง คลิปนี้นานนิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้จบแล้ว ทบทวนกันอีกทีนึงนะคะ สรุปให้ได้แนวคิดและคอนเซ็ปต์เพื่อที่จะเอาไปใช้ในเรื่องต่อไป แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ